เมื่อวานนี้ก็ได้ถ่าย อะไรนะ อ๋อ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายคลิป ของไม่ได้โม้ไปนะ ทุกคนน่าจะได้ความรู้นะ แต่วันนี้จะไปดูอะไรที่เหลือเชื่อหน่อย เดี๋ยวเรียกหมา มาจุงน้องลูกพ่อ มา เดี๋ยวเราตัดไฟกันเลย นะ มาดู โอ้โห โอ้โห ทำไม ฮะ ถือ
ไม่ได้อัดคลิปไป
โอ้โห
เออทำคอนเทนต์หมาไปซะ โอ้โห
ว้าวว้าว
จุกนกนี้
ไม่ เอ้ย มันโดนแผล
จุกนกนี้